สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Nuance Communications ค่ะ หนูชื่อ Narisa ยินดีที่ได้รู้จักคุณค่ะ คุณชื่ออะไรคะ หนูเป็นเสียงพูดเสียงใหม่ของ Real Speak ภาษาไทย การค้นพบหลุมอุกกาบาตขนาดยักษ์ เดินหลบลงมาทางนี้หน่อยได้ไหม ตามแบบฉบับของนวนิยายสืบสวนของอากาธาคริสตี้ อีก 3 กิโลเมตรเข้าวงเวียนแล้วออกแยกที่ 1 เข้าถนนพหลโยธิน คุณได้มาถึงจุดหมายที่สถานีรถไฟฟ้าหมอชิตแล้ว ออกจากซอยโชคชัย 4 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าลาดพร้าว วันนี้คือวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2549 รถไฟขบวนต่อไปที่ไปกรุงเทพจะออกเวลา 10:43 น.ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นวลคอมมิวนิเคชั่นค่ะ หนูชื่อ PPA ตาทิพย์ยินดีที่ได้รู้จักคุณค่ะ คุณชื่ออะไรคะหนูเป็นเสียงพูดเสียงใหม่ของ Real Speak ภาษาไทย การค้นพบหลุมอุกกาบาตขนาดยักษ์ เดินหลบลงมาทางนี้หน่อยได้ไหม ตามแบบฉบับของนวนิยายสืบสวนของอากาธาคริสตี้อีก3 กิโลเมตรเข้าวงเวียนแล้วออกแยกที่1เข้าถนนพหลโยธิน คุณได้มาถึงจุดหมายที่สถานีรถไฟฟ้าหมอชิตแล้ว ออกจากซอยโชคชัย 4แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าลาดพร้าว วันนี้คือวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 รถไฟขบวนต่อไปที่ไปกรุงเทพจะออกเวลา 10:43 น.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Communication ค่ะหนูชื่อ Narisa ยินดีที่ได้รู้จักคุณค่ะคุณชื่ออะไรคะหนูเป็นเสียงพูดเสียงใหม่ของ Speak ภาษาไทยการค้นพบหลุมอุกกาบาตขนาดยักษ์เดินหลบลงมาทางนี้หน่อยได้ไหมตามแบบฉบับของนวนิยายสืบสวนของอากาธาคริสตี้อีก3 กิโลเมตรเข้าวงเวียนแล้วออกแยกที่1เข้าถนนพหลโยธินคุณได้มาถึงจุดหมายที่สถานีรถไฟฟ้าหมอชิตแล้วออกจากซอยโชคชัย 4แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าลาดพร้าววันนี้คือวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2549 รถไฟขบวนต่อไปที่ไปกรุงเทพจะออกเวลา 10:43 น.ขอบคุณค่ะ